เอิงเอยมีคนรักยืนปากไม่ดีและมีคนช
ย่อไหว้ใส่เกล้าใส่พงย่อไหว้บังคมทุกราตร
ม ละน้องีเอ๋ยไว้ใส่ผมย่อไว้บางคมทุกราตรี
ว่าย่อเอ้ยแล้วนั่งมาย่อไหว้คุณครูท่านได้มาปราณ
ละน้องเอ๋ยมาย่อไว้คุณครูตันได้มาปลานี
ี ก็รับก็เสียงให้เกลียงดีอาลูกนี่กล้าวกำนำกล้าวจิต
้ เอิงเอ๋ยเกียงดีลูกนี้กล่าวคำลำกล่าวจี
กลางคืนลูกไหว้พระจันทร์เจ้าเช้าเช้าจะไหว้พระอาทิตย์
ละน้องเอ๋ยไว้เจอเจ้าเจ้าเจ้าจะไว้พระอาทิตย์
เร็วตบบาดพลาดพลังเศร้ายังรองพิษ
รอปี
อันนิดน้อยลูกนอกก็กมา
ละน้องเอ๋ยยังรอปีดปิดหน่อยจะโคกกามา
ก็ไปด้วยความปัญญงให้ชาชมมาด้วยตั้งปัญญา
ละน้องเอ๋ยความปัญญมสะสมไปด้วยความปัญญา
ก็ซับก็เสียงโลกบางหน้าให้ปัญญาลูกมาเหมือนน้ำเลย
ละเอ๋ยมาบางเนอปัญญาลูกมามันน้ำเลย
ก็ซับก็เสียงให้ดังก้องเหมือนทองระฆังของชาวเตย
ละน้องเอ๋ยให้ดังโกงเหมือนของเจ้าว่าของเจ้าเตย
ก็ซับก็เสียงให้เตียงใสไล่มาเหมือนโถตารา
ละน้องเอ๋ยให้เกียงเตยได้มาเหมือนทอที่ตารา
ว่าโอดเลวจะวาดไว้
วาดไว้วาดไว้วาดไว้
เฮ้อว่าโอดเลวจะวาดไว้
วาดไว้
รำไหว้ครูโมมโนรา
ละน้องเอ๋ยจะวาดไว้รำไหว้ครูโมมาดูรา
ว่าโอดเลวจะวาดไว้รำไหว้พระเทวดา
ละน้องเอ๋ยมาวาดไว้รำไหว้พระเทวดา
เอาว่าครูเอ๋ยนะครูสอน
ครูโต
ครูเอ๋ยนะครูสอนรำสะเดือนอย่างกลอนของเจ้าเออต้องอ่ะ
ครูโต ครูเอ๋ยครูโต
เดี๋ยวขึ้นนะ
ลำตาเดิมอย่างกลอนลำมาตองอาน้องเอ๋ยอย่างกลอนละตองอาละน้องเรียงกลอนละมาตองอาว่าครูเอ๋ยถ้าว่าครูโตลำตาเดิมอย่างกลอนก็มาตองอา
น้องแต่งจีน มาเร็ว สองคน พ่อแม่เข้าใจนะ